อยากลองมานานแล้วจ้าเมนูผัดด้วงแบบนี้เลยจ้าแต่ว่าอยากกินด้วงแต่ไม่กล้ากินด้วงไม่กล้ากินด้วงแต่อยากกินด้วงไม่กล้ากินด้วงแต่ไม่กล้ากินด้วงก็เลยต้องปลอมตัวเป็นพระผู้เป็นเจ้าสร้างด้วงขึ้นมาเองจากเห็ดน้องไก่แบบนี้เลยจ้าตอนอื่นเอาน้องไปนอนแล้วก็ปลุกให้ตื่นก็เชือดน้องไปเลยจ้าที่ตูดวนไปวนมาวนมาวนไปให้ตูดน้องกลมงอนดุกดิกนั้นแล้วก็มาตัดผมน้องให้สวยไปเลยจ้าให้เหลือหัวอยู่นิดนึงแบบนั้นเลยจ้าแล้วก็ตัดให้มิดทั้งจานเลยแล้วก็ทำพ่อกับแม่น้องด้วยจ้าตัดเหมือนกันเลย ตัดตูดตัดไปตัดมาตัดมาตัดไปให้กลมมนแบบนั้นแล้วก็ตัดผมพ่อแม่น้องให้สวยงามไปเลยจ้าได้เลยจ้าพ่อกับแม่น้องมาเลยจ้าแล้วก็ใส่น้ำลงไปในถ้วยใส่จีเหลืองลงไปนิดนึงแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็เอาน้องลงไปอาบน้ำเลยจ้าเย็นฉ่ำไปเลยแล้วก็ปลุกขึ้นมาเอามีดคมๆนะเฉือนน้องให้รอบไปเลยเพื่อสร้างลายตัวน้องนะจ้าแต่พ่อแม่น้องก็เหมือนกันเสร็จแล้วก็เอาไปอาบน้ำอีกรอบนึงให้เย็นฉ่ำตักขึ้นมาแล้วก็ให้น้องกินไวน์ดำสักนิดนึงจุ่มลงไปเลยเพื่อทำเป็นหัวน้องกับพ่อแม่น้องก็ทำเหมือนกันเลยจ้าเสร็จแล้วจ้าน่ารักไหมล่ะทีนี้ก็เอาลงไปแช่ออนเซ็นนิดนึงหลาวลวกพอนิดนึงให้สะดึงมันนั้นให้สุกแล้วก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำเลยจ้าเสร็จแล้วแล้วมาทิ่มหัวเทียมกับพริกไทยกันต่อนะใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วก็เอาเครื่องลงไปใส่น้ำมันหงอยลงไปนิดหนึ่งน้ำปลาลงไปนิดหนึ่งน้ำตาลทรายนิดหนึ่งเนี่ยคนให้เข้ากันเหนียวแน่นเป็นนั้นเทน้องลงไปเลยจ้าใส่พริกลงไปกันนะเพื่อความแซ่บและทีนี้ก็ปัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนั้นเลยจ้าแล้วก็เอาซอสไปเทในจานแล้วก็ตบให้ฉูดไปนั้นไปเลยเพราะน้องชอบอยู่ที่แฉะๆแล้วก็เอาไปวางนะจ้าทีละตัวพ่อแม่น้องแล้วก็ลูกลูกดกเหลือเกินวางอะไรก็ไม่เสร็จสักทีนึงก็ใส่พริกลงไปแล้วโรยดอกไม้ใบหญ้าลงไปกันเพราะน้องชอบกินผักลูกตาน้องด้วยพริกไทยนิดนึงเสริมความแบบน่ารักตะมุตะมิแบบนั้นนะจ้าอยากกินนะจ้าอยากกินหนูนะจ้าหนูยังตัวเล็กอยู่เลยจ้าไม่ทันแล้วจ้างามงามงามแต่บอกไว้ก่อนเลยนะน้องดื้อมากเลยไม่ให้กินแบบดิ้นสุดๆเลยกินยังไงก็กินไม่ได้กินยากมากแบบ คีบหน้าแล้วถอยหลังคีบหลังแล้วถอยไปหน้าแล้วคีบไปคีบมาก็ไม่ได้กินสักทีนึงแบบเหนื่อยหนักพ่อแม่น้องก็เหมือนกันแบบดื้อแบบดิ้นไม่หยุดสักเดียวนึงเลยกินยากมากแบบโอ้โหทิ่มลงไปเลยงับนั้นไปเลยจ้าเรียบร้อยแม่มันตายไปแล้วทีนี้ลูกมันดิ้นมันนั่น รอไปนั่งวันนี้มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อแบบลดความอ้วนได้เลยเพราะว่าวางให้กินเสร็จไม่ว่าจะแบบเบื่อซะก่อนนะว่ากินตั้งแต่ห้าโมงเช้าเสร็จอีกทีนึงนะว่าห้าโมงเย็นนะวางให้กินเสร็จเพราะน้องดื้อเหลือเกินจ้า
Boy, boy.